สวัสดีครับพบกับช่อง Ble Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็จะนำเคล็ดลับดีๆนะครับ มานำเสนอในส่วนเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดฝักอ่อนนะครับ เพื่อเป็นรายได้เสริมนะครับ ข้าวโพดฝักอ่อนนะครับ ถ้าเกิดคิดกันดีๆนะครับ ก็จะเป็นพืชอายุสั้นตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นพืชเศรษฐกิจและราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ โดยมีราคาขายกันอยู่ณหน้าสวนหน้าไร่นะครับ อยู่ประมาณ 40-50 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ โดยข้าวโพดฝักอ่อน1ไร่นะครับ จะสามารถให้ผลผลิตอยู่ที่ประมาณ 3-4 ตันนะครับ และเมื่อเรามาแกะเปลือกแล้วเนี่ยจะได้ประมาณ 1 ตันนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดราคาขายส่งนะครับอยู่ที่ประมาณสัก40 บาทนะครับ เราก็จะมีรายได้ประมาณ 40,000 บาทต่อไร่นะครับ แต่ว่าใน1ปีนะครับ เราสามารถปลูกได้3รอบนะครับ ดังนั้น1ไร่ของข้าวโพดฝักอ่อนนะครับ ก็สามารถทำเงินได้ 120,000 บาทต่อปีนะครับ โดยจริงๆแล้วนะครับข้าวโพดฝักอ่อนก็เป็นพืชที่สามารถปลูกนะครับได้ กับดินทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินร่วนหรือว่าดินร่วนดินเหนียว ดินร่วนปนทรายนะครับ หรือว่าพื้นที่ที่สามารถระบายน้ำได้ดีนะครับ เพราะว่าข้าวโพดฝักอ่อนจะไม่ชอบพื้นที่ที่เป็นน้ำขังเปียกแฉะนะครับ เพราะจะทำให้มันไม่สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ และก็พื้นที่ จะต้องอยู่ก็เรียกว่ากลางแจ้งนะครับ เพราะว่าข้าวโพดฝักอ่อนนะครับเป็นพืชที่ต้องการแสงนะครับ หรือว่าช่วงแสงทั้งวันนะครับ หรือว่าประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า ยิ่งมีแสงเยอะนะครับ อัตราการเติบโตก็จะยิ่งสูงนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการออกดอกเร็วขึ้นนะครับสำหรับ ข้าวโพดอ่อน1ต้นนะครับ จะมี ฝักให้เราอยู่ประมาณ4ฝักนะครับ ดังนั้น ขั้นแรกของการปลูกนะครับ ก็คือเราก็ทำการเตรียมดินเหมือนกับปลูกพืชทั่วไปนะครับ โดยทำการไถพรวนให้ลึกประมาณสัก1ไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็ยกร่องสูงขึ้นมาประมาณสัก25 เซนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการพรวนดินนะครับ หรือว่าสำหรับเพื่อนๆที่มีปุ๋ยคอกนะครับ เราก็ควรจะปรับปรุงดินโดยการใส่ปุ๋ยคอกหรือว่ามูลสัตว์ลงไปด้วยนะครับ เอาประมาณสัก1ตันต่อไร่นะครับ เพื่อให้ดินมีความร่วนซุยแล้วก็เพิ่มสารอาหารให้กับดินด้วยนะครับ สำหรับกรณีดินไหน ในพื้นที่ไหนนะครับ ที่มีความเป็นกรดสูงนะครับ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องใช้หินฟอสเฟตนะครับ เพื่อมาแก้ความเป็นกรดนะครับ หรือว่าจะให้ธาตุ พวก ตระกูลฟอสฟอรัสแก่พืชก็ได้นะครับ หรือว่าควรจะใส่ปุ๋ยคอกก่อนที่จะไถพรวนดินนะครับ เพื่อปรับ คุณสมบัติให้ดินมันดีขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับการปลูกนะครับ โดยใช้เมล็ดพันธุ์ ข้าวโพด1ไร่นะครับ จะใช้เมล็ดพันธุ์อยู่ประมาณ5 กิโลกรัมถึง7 กิโลกรัมนะครับ ขึ้นอยู่กับอัตราการปลูกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการปลูกในระยะ 50 ห่างกัน50 เซนนะครับ เราก็จะปลูกอยู่ได้ประมาณ สัก 20,000 ต้นต่อไร่นะครับ หรือว่าก็คือในหนึ่งหลุมนะเราต้องใส่ประมาณ3 เม็ดนะครับ หรือว่า3 ต้นนะครับ ถ้าเกิดเราปลูกในระยะ50 คูณ 50 เซนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 20,000 ต้นต่อไร่นะครับ และอัตราการใส่ปุ๋ยนะครับ จริงๆแล้วข้าวโพดฝักอ่อนจะเน้นปุ๋ยนะครับ ที่เน้น ประเภทพวกที่เป็นไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสเป็นหลักนะครับ โดยเราจะทำการใส่ปุ๋ยนะครับ บริเวณบนร่องนะครับ โดยใช้อัตราประมาณ 20 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ โดยการแบ่งใส่ประมาณสัก2 ครั้งนะครับ โดยการรองก้นหลุมตอนปลูกนะครับ แล้วก็โรยข้างแถวนะครับ เมื่อข้าวโพดเริ่มเรียกว่าโตขึ้นประมาณสัก1 เดือนนะครับ เราก็ทำการให้ปุ๋ยมันด้วยนะครับ สำหรับการให้น้ำนะครับ ข้าวโพดฝักอ่อนนะครับ การให้น้ำถือว่าเป็นส่วนที่แบบสำคัญมากต่อการเจริญเติบโตของข้าวโพดฝักอ่อนนะครับ เพราะว่าข้าวโพดฝักอ่อนจะเติบโตได้ดีนะครับ ก็คือต้องมีน้ำแต่ว่าต้องไม่แฉะนะครับ คือต้องมีความชื้นนั่นเองนะครับ โดย เราก็ทำการให้น้ำสำหรับข้าวโพดฝักอ่อนที่มันอายุยังน้อยนะครับ อยู่ประมาณ สักช่วงแรกๆนะครับของ1 เดือนอาจจะให้น้ำทุก2 วันหรือว่า3 วันนะครับ แต่ว่าพอต้นมันเริ่มสูงขึ้นมาสัก ครึ่งเมตรหรือว่า50 เซนเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะปรับเป็นให้น้ำ อยู่ที่5 วันก็ได้หรือว่า7 วันก็ได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องดูว่าความชื้นในดินนะครับ ที่มันเราลองขุดเอานิ้วจิ้มไปดูนะครับ มันต้องมีความชื้นอยู่ด้วยนะครับ และเทคนิคสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือข้าวโพดฝักอ่อนนะครับ เมื่อมีอายุประมาณสัก38 วัน 35 วันนะครับ จะเริ่มมีดอกตัวผู้โผล่ออกมานะครับ เราจำเป็นต้องดึงส่วนนี้ทิ้งนะครับ นี่คือเป็นเทคนิคเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งเราปล่อยให้มันมีเกสรตัวผู้ออกมา จะทำให้เกสรตัวผู้ไปผสมกับเกสรตัวเมีย แล้วทำให้ข้าวโพดฝักอ่อนเราก็เป็นเม็ดโป่งพองขึ้นมานะครับ ก็จะไม่คุณภาพของข้าวโพดฝักอ่อนเราก็ไม่ได้มาตรฐานด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มา บอกเพื่อนๆกันนะครับ เผื่อใครที่มีที่ดินอยู่ติดกับแม่น้ำนะครับ ไม่รู้จะปลูกอะไรดีนะครับข้าวโพดฝักอ่อนก็เป็นหนึ่งตัวนะครับ ที่ให้ นะครับเรียกว่าราคาหรือว่าผลผลิตนะครับ ค่อนข้างสูงมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 120,000 บาทต่อไร่ต่อปีกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ